วันนี้ครับพวกเราบ้านกูเองแล้ววันนี้เราจะมาแข่งจีบ fahfab นะครับ อันนี้คือน้อง fahfab นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ มาครั้งแรกค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะเย้
แล้วนี่เราโสดไหมคะ
โสดค่ะ
เราชอบหนุ่มตีไหม
ชอบค่ะ
กูเล่นด้วยกูเล่นด้วย กูเล่นด้วยซึ่งวันนี้เราจะมาแข่งจีบ fahfab นะครับมี3 mission นะครับ mission ที่ 1 ก็คือ first impression เนอะตัดทิ้งเลย2คนนะ เริ่มเลยเอา เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยแนะนำตัวนะแล้วก็ให้ fahfab เนี่ยมองไว้เลงไว้นะครับคนเราในชีวิตจริงเนี่ยเวลาเดินผ่านไปผ่านมาเราก็ต้องแบบโห เขาให้เราเขา ลิ้นเป็นไรวันนี้กูไม่ค่อยปกติเท่าไหร่วันนี้กูมีความสุขมากเลย เริ่มจากมึงเลยนี่หูอันนี้ candidate นะนี่หนุ่มตี
สวัสดีครับสวัสดีครับจะบอกว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่แบบทำได้หลายอย่างแล้วก็ take care ได้หลายอย่างเราเล่นดนตรีอันนี้เสื้อใหม่วงเรา
เป็นลายเสื้อวงอ่ะชอบฟังดนตรีไหม
ชอบ
ชอบวงอะไร
วงอินดี้หมดเลย
ชอบวงอินดี้หมดเลยโอ้โหเราก็ชอบวงอินดี้เหมือนกันเหรออ๋อโอเคพี่ก็ชอบเหมือนกัน
โอเคให้มันไปเล่นแล้วคนเดียวแล้วกันเนี่ย
อ๋อแนะนำตัวแนะนำตรงนู้นอยู่แนะนำตรงนู้นอยู่
ถ้าไปงาน Cat เจอได้นะมีเล่นอยู่
เอ้ยได้เลยค่ะ
แล้วก็ทำอาหารเพนครับ
นี่ โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วก็
เอ้ยโอ้โห
เราเป็นคนชอบไปรับไปส่งครับ เราชอบขับรถฮะเราสามารถไปรับไปส่งได้
นี่เพิ่งออกรถใหม่นะออกรถมาเพื่อวันนี้เลยนะเนี่ย
เหรอวะ
<laughs>
แล้วก็นี่ครับเราเป็นคนที่ดูแลตอนไม่สบายได้ครับ
อะไรนะดูแลตองเหรอ
ตอนไม่สบาย
ไม่ได้เลย
อย่าทำอย่างนี้กับกูนะ
แล้วก็เห็นว่าชอบเล่นเกมเราก็เล่นเกมเหมือนกันเคยแข่งเกมด้วยอันนี้ใส่ออฟตัดเพื่อเป็นเกมเมอร์ แล้วก็สุดท้ายอันนี้คือไทม์สวัสดีครับชื่อไทม์ครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวละเอียดนะเนี่ย
ละเอียดละเอียด
มาดูนี่ดีกว่าเอานี่
อันนี้ ชื่อ fahfab ใช่ไหมครับชื่อจริงชื่อของกันเลยฮะผมฟุบฟับฮะ
โอ้โห โอ้โหเอาแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหเอา
ก็คือแบบถ้าสมมุติว่ามีใครจะมาทำร้าย fahfab อะไรเนี่ยผมแบบฟึบฟับไปจะจับให้หมดเลยทีเดียวเชียว จับให้หมดเลย
แปลว่าปกป้องเราได้
แล้วก็ยังสามารถ support ได้ด้วยเห็นว่าเป็น TikToker ชอบเต้นอะไรใช่ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
มีเหมือนกันเหรอ
โอ้โหติดไม้เลยติดไม้ติดไม้
ไม่ต้องใช้เพลงด้วยเยลลี่ยุดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกิน รู้จะกินให้หมดเลยทีเดียวเชียว
กินเยลลี่
กินเยลลี่เนี่ยมันเลยเหลือน้อยอ่ะ นายกูด่าแน่
นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
ยอมแพ้ ยอมแพ้เลยแบบ
นี่อันนี้เขาบอกยอมแพ้นะแต่ก่อนไปคือเขาไปตัดเล็บ EP ที่แล้วเนี่ยมีการเกิดขึ้นว่าใครเล็บดำคนนั้นไม่เลือกวันนี้เขาเตรียมตัวเขาไปตัดเล็บ
เตะบอลมาแล้วแบบพื้นแบบดินสนาม
มึงใช้มือเตะเหรอ
ไม่เวลาลงไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งกันซีนนี่มัน first impression
ให้ผมนั่งเถอะยอมดูเก่ง
อ้าวมาดูคนต่อไปทางนี้ครับทางนี้ยืนเลยยืนเลยยืนเลย
เหมือนมินเนี่ยน
เหมือนมินเนี่ยนได้เป็นตัวตลก
สวัสดีครับมอสครับอันนี้พี่ฟ้าแฟบผมมาเป็นชื่อคล้ายๆกันชื่อม่วงป่องชื่อม่วงป่อง
โอ๊ยไปแล้วอ่ะ
ม่วงป่อง
อ๋อฟ้า
เขาเป็นสีฟ้าเขาแฟบเราเป็นม่วงป่อง
ม่วงป่องก็เลยมาในธีมม่วงนี่ป่องแบบนี่ไงป่องน่ารักใช่
เฮ้ยถือว่าคิดมาเยอะแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เขาเรียกว่าเป็น character
เป็น character แบบเล่นมุกแป๊กเดี๋ยวนี้กำลังมานะทรงแบบมุกแป๊กโอเคอ้าวอีกคนนึงอีกคนนึงนี่มานี่เลยมานี่เลย
สวัสดีครับชื่อเปอร์ครับชื่อชอปเปอร์ก็ถ้าเกิดแบบชอบคนแต่งตัวยูนิเซ็กหรือแล้วแต่งตัวสนุกไปด้วยกันก็มาแต่งตัวด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
โอเคเราชอบแต่งตัวไหม
ชอบค่ะ
วันนี้เขาเป็นแบบว่าใส่เป็นลายแบบ C2 หน่อยนะเราชอบคนติดดินเนี่ยเขาใส่เสื้อลายแบบท่อระบายน้ำมาเลยนี่ท่อระบายน้ำมาเลยนี่
ไอ้เหี้ยไม่ดีเลยตั้งแต่จีนเทากูแล้วไม่ดีเลยไอ้นี่การตีกูทุก EP เลยชอบคนสักไหม
ชอบ
อุ้ยเราสักทั้งตัวเลย
เอาโอเคทั้งหมดทั้งมวลนะครับมี 1 2 3 4 5 6 นะครับจะเลือก
เฮ้ยมี5คนไม่ใช่เหรอ
มี5กูเป็นกรรมการ ทำงานกูเป็นกรรมการลาเบลเราต้องคัดออก2คนนะ
ไม่อยากคัดใครออกเลย
จริงเหรอ
หนูไม่อยากคัดใครออกเลยอ่ะเราคือรู้จักกัน
เอางี้เดี๋ยวจะให้ฟ้าแฟบถือแล้วแบบว่าเอาไปแตะถ้าแตะใครคนนั้นคือโดนออก
ตีหัวใช่ไหม
ใช่แบบตีหัวแล้วคนนั้นโดนออก เรียบร้อยแคนลวกแล้วหนึ่งนะ
ขอโทษขอโทษ
โอเคเอาอีกคนนึงครับ เฮ้ยโอ้โหป้าตกแล้ววันนี้โอ้โห
คุณป้าหนูขอโทษ
นี่ปกติแล้วเขาแบบเข้ารอบบ่อยมากนะ
จริงเหรอ
ไม่ได้ที่หนึ่งก็ที่สองแปลว่าเป็นไปตามที่เขาพูดจริงเขาชอบหนุ่มตี
อันนี้ก็ตีนะ
ผมมองไม่เห็นเลยนะ
เฮ้ย
เสียใจครับเสียใจผม present ตัวเองไม่ค่อยเก่งแต่วันรู้สึกเพื่อนๆก็ดูสนุกมากก็เลยแบบหลีกทางให้เพื่อนได้แบบโชว์ฝีไม้ลายมือครับผมครับ
โอ้ก็รู้สึกเสียใจมากครับไม่น่าขายหมูให้คนอื่นเลยอ่ะน่าจะเก็บไว้เล่นเองไม่เป็นไรรอ EP หน้าครับผมจะเต็มที่กว่านี้
กูปั้นซีนให้มึงเต็มที่เลย
โอ้ยเฮียจีนเทาอ่ะ
คนที่เข้ารอบก็คือมีไทม์ฟึบฟับแล้วก็มอสนะครับ เอ๊เข้าสู่ mission ที่2แล้วครับมัดใจในแรกพบ
ทำไม EP นี้มันเพลงวะ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกิน และเข้าสู่ mission ที่2นะครับ
เฮ้ยแป๊บนึงนะครับขออนุญาต
โอ้โห สุภาพบุรุษนะครับ
ผมเลิกงานแล้วไม่เป็นไรครับ
ก็คือตอนนี้ไม่กลัวนายแล้ว
ไม่เท่าไหร่ฮะ
กลัวอะไรไหมคะ
กลัวฟ้าแฟบไม่เลือกนี่แหละ
โอ้
ชอบผู้ชายแบบไหนครับ
หนูชอบคนมีเสน่ห์แบบว่ามีอารมณ์ขัน take care ดูแลอะไรอย่างงี้หนูแพ้คนแบบใส่ใจไง
เรามีอารมณ์ขันไหม
ได้ตลอดเลยก็กระตากกระตากอะไรมาเลย
เป็นคนหลายใจไหมคะ
ไม่ครับโหจริงๆก็ ไม่รู้จะถามอะไรเขินเฮ้ย นี่อะไรเนี่ย
ชอบคนอายุน้อยกว่าไหมคะ
ชอบครับเฮ้ย เขาไม่ได้ถามมึง
แล้วอย่างหนูนี่ชอบ
โอ้ถามว่าชอบหนูไหมก็ เฮ้ย แล้วปกติไปเที่ยวไหนครับ
โอ้ยหนูเป็นคนง่ายๆเลยเที่ยวได้ทุกที่เลย
ไม่มีชอบไป
แค่พี่พาไปหรือไปกับพี่ก็ได้หมดเลย
อ๋อพาไปให้หมดเลยไปที่ไหนพาไปให้หมดเลย
ชอบเมนูอะไรคะ
ก็กินได้ง่ายๆเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นฟ้าแฟบหรืออะไร ฟืบฟับ ผมขอโทษครับนาย
เราพี่ชอบกินของแซ่บใช่ปะ
อุ้ย ชอบครับ
กินเผ็ดกินเผ็ดอะไร
ใช่กินเผ็ดกินได้ครับสามารถเผ็ดยังไงก็มาเหอะมากินได้
อยากมีแมวไหมคะ
มีได้ครับมีแมวก็มีโอ อะไรเนี่ย
อะไรวะเหี้ย
หนูเอง
อุ้ย
อ๋อน้องเขาจะเป็นแมวให้เหรอ
หนูเป็นแมวให้
เหี้ยสลับที่กับกูเหอะขอร้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้พี่เป็น introvert หรือ extrovert ค่ะถามได้ไหม
จะ in จะ ex ก็ได้หมดเลยครับ
แม่งเอาหมดแล้วอะตอนเนี้ย
สุดท้ายก็เราให้อาหารแมวอยู่นะครับ
ดีใจอ่ะได้เจอตัวจริงแล้วอ่ะแบบตามมานานแล้วก็แบบ เขิน
ไอ้ปกติแบบเราจะเจอกันแบบใน stream อะไรยังไงแบบว่าผ่านโซเชียลอะไรอย่างงี้พี่เป็นคนชอบคนใส่ใจใช่ไหมแล้วพี่อ่ะก็ชอบคนติด skinship เพราะพี่ติด skinship มาก
ๆบ้าที่พี่พูดมานี่มันผมหมดเลยนี่หว่า
ๆจริงเหรอติด skinship แค่ไหน
มากๆเลยชอบแบบว่าเดินจับมือไปไหนมาไหนก็คือแบบตัวติดกันตลอดแบบว่าไม่ปล่อยให้เขาแบบเดินห่างเลยคือแบบจะ take care สมมติอยากไปไหนเดี๋ยวเราพาไปถ้าอยากรู้ว่าผมใส่ใจแค่ไหนเนี่ยให้ผมเข้ารอบหน้าอันนี้จะได้ให้รู้เลยว่าแบบใส่ใจพี่แค่ไหนอยากรู้ว่าพี่เข้าวงการเกมมานานอย่างแบบ stream เกม
stream พี่ stream มาประมาณ2 ปี
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอยาก stream เกม
เพราะว่าจะได้เจอน้องมอส
โอ้ยไอ้ฟ้าแฟบมันไล่
ก็คือพี่มา stream เพราะว่าพี่ชอบเล่นเกมใช่แล้วเพื่อนก็มองว่าแบบเอ้ยแบบพี่ตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่เด๋อๆอะไรยังไงก็แบบคนน่าจะชอบดูกัน
น่ารักน่ารักน่ารักแล้วปกติชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
จริงๆพี่กินได้หมดเลย
งั้นเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าไม่ชอบผู้ชายแบบไหน
พี่ไม่ชอบคนที่ละเลยความรู้สึกคนนอกใจด้วย
แล้วพี่ชอบผมไหม
อุ้ย พี่ไม่บอก
ไม่บอกด้วย
บอกไม่ได้ใช่
อ่ะตอนนี้แบบว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าข้อดีที่มองผม
พี่รู้สึกน้องมอสเป็นคนที่อยู่แล้วสบายใจ
เนี่ยไอ้พวก friend zone เนี่ยแม่งได้คำนี้ทั้งนั้น
จริงจริง
อยู่แล้วสบายใจ อ้าวหมดเวลาแล้วโอ้โหจีบเพลินนะจีบเพลินอ้าวเริ่มจับเวลาครับ5 นาที
เขินอยู่ตอนนี้เขินอยู่
ตอนนี้เขินเหรอคะ
5 นาทีจับเวลาครับทำ
เออใช่ ให้ความรู้สึกเหมือนขึ้นเล่นดนตรีครั้งแรกตอนม.3
โอ้โห puppy love
แล้วถ้าหนูเป็นเครื่องดนตรีหนูจะเป็นเครื่องดนตรีอะไร
โอ้โหเป็นเครื่องดนตรีอะไร
ดูภายนอกแบบก่อนรู้จักนั้นแล้วว่าแบบเหมือนเป็นเปียโนอะไรเงี้ยพอดูเราดูน่ารักไงดูแบบหวาน
ทำไม มันต้องกดเหรอ
ๆแต่ว่าพอแบบพูดแล้วแบบเราปากแซบอยู่นะแบบอะไรต่างๆน่าจะเป็นแบบกีตาร์เสียงแตกอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าเขาชอบคนใส่ใจใช่ปะคนแรกที่แบบว่าบอกให้เอาผ้ามาคลุมคือเรานะเว้ย
ไม่จริงเหรอคะ
แต่เรื่องจริงนะเขาแบบใส่ใจจริงนะเล็กๆน้อยๆอย่างนี้
ใช่ใช่ คือเราเป็นคนที่ถ้าเกิดมีความสัมพันธ์ใช่ปะเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ take care อีกฝ่ายหนึ่งเยอะมากจนบางทีเราลืมคิดถึงตัวเองไปด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
แต่หนูชอบนะเพราะหนูก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหนูก็ชอบที่ใครคนอื่นเหมือนกันชอบใส่ใจ
จริงปะ อืมอย่างเราบอกว่ากินอะไรก็ได้ง่ายๆใช่ไหมอันให้เลือกระหว่างราเมงก๋วยเตี๋ยว
พี่ชอบกินอะไรอ่ะ
ชอบกินราเมงครับ
งั้นก็กินราเมง
โอเคงั้นไปกินด้วยกัน
จบนี้ไปกินด้วยกันปะ
ไปเดี๋ยวไป
<laughs> นอกกล้องไอ้นอกกล้อง
ทำไมถึงชื่อฟ้าแฟบอ่ะ
แฟบมันมาจากแบบเพื่อนในห้องหนูมันมีชื่อฟ้าสองคนคนหนึ่งก็เลยชื่อฟ้าติ๋มหนูฟ้าแฟบมาจากแบบผงซักฟอกยี่ห้อแฟบ
อ๋อ
แต่คุณอาจจะพูดว่าแฟบเสียงสูงใช่
อ๋อเพราะว่าเราผิวขาวอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ดูเป็นการจีบแบบจีบจริงๆนะครับ โอเคและตอนนี้นะครับเราก็ได้ใช้กันคนละ5 นาทีเรียบร้อยแล้วฟ้าแฟบมีหน้าที่ต้องตัดทิ้ง1คนครับ เอาคนแบบไหนครับโอ้ตัดไทม์นะครับโอ้ ทำไมครับ ทำไมครับเขาดีขนาดนี้ทำไมเขาถึงยังตกรอบได้
ด้วยความที่แบบหนูคุยกับอีกสองคนอาจจะแบบว่าความเข้ากันมันน่าจะอันนี้ energy น่าจะ
เข้าเฮียอะไรเฮียนี่ไม่ได้พูดเฮียอะไรเลย
เฮ้ย เขาเลือกแล้ว
มัน ไม่ได้พูดอะไรเลย
พูดอย่าอย่างงี้
บางทีช่วงวัยก็มีส่วนนะคือเขาชอบแบบเอ้ยวัยรุ่นที่คุยตลกสนุกอยู่อะไรเงี้ยในวัยนี้อะไรอย่างงี้นะคนจริงจังซีเรียสก็เลยต้องตกรอบไปนะครับ โอเค mission สุดท้ายนะครับนั่นคือรู้ใจแค่ไหนนะเราจะให้งบกันไปคนละ500 บาทนะครับเฟ้นหาของขวัญมาให้ฟ้าแฟบนะครับไปเลย
ก็ทำเต็มที่แล้วครับพยายามอยู่ EP ที่แล้วโดนรอบแรกเดี๋ยวกลับมารอบหน้าครับ
เราเก็บข้อมูลมาจากตอนคุยแล้วว่าเขาบอกว่าเขาอยากเป็นแมวให้เราเดี๋ยวเราก็จะให้เขาเป็นแมวให้เราก็เดี๋ยวไปดูแถวนั้นมีอะไร
โอเคครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ร้านเค้กเนาะก็ผมมาซื้อเป็นเค้ก red velvet กับ butter อะไรสักอย่าง
สรุปซื้อเป็นอันนี้ปลอกคอแล้วก็ขนมแมวเลีย
ตอนนี้มาหาดอกไม้ให้พี่ฟ้าครับ แล้วก็หาแมวส้ม แต่ว่าแมวส้มไม่มีเลยได้ดอกกุหลาบเป็นแบบไหมพรมที่แบบเก็บไว้ได้นานๆเลยแบบ
อันต่อไปจะเป็นไปซื้อบัตร BTS เพราะว่าตอนหลังกล้องอ่ะเหมือนมีใครถามไม่รู้ว่ามาจากไหนเขาบอกมาจากบางจากเขาก็น่าจะกลับด้วย BTS มั้งซื้อไปบางจากเลยนี่2 ใบ ซื้อมาแล้วนะครับ2ใบไปบางจาก
โอเคผมได้ของชิ้นสุดท้ายมาแล้วนะคือเนียสจากโปเกมอนนั่นเองครับอยากได้อีกอย่างหนึ่งที่ดูเป็นการใส่ใจนั่นคือการใส่ใจเลขเว้ยผมจะซื้อลอตเตอรี่ให้พี่ฟ้า1ใบขอ1 3 1ใบครับงั้นเอาเป็น31ก็ได้เรียบร้อยครับซื้อแถมซื้อแถม
ตอนนี้2คนนี้กลับมานะครับกับการซื้อของแต่จริงๆนะ taste เราแปลกๆนะเลือก
เอาไม่เอาจริงๆอะก็เหมือนรอบที่แล้วปะ
เออรอบที่แล้วมันแปลกมันไม่แปลกนะไหนเอาของใครมาดูก่อนจะหมวดเยลลี่หรือจะ หัวม่วง
ผมม่วงผมเองมาผมเองมาอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผิดแผนเยอะมากเพราะสิ่งที่ผมคิดอะไรเนี่ยมันแบบที่ไปหาซื้อมันหาไม่ได้เลยก็เลยเอาเท่าที่มีก่อนผมทำไอเนี้ยหายด้วย
ของขวัญหาย
มันร่วงคือเดินอยู่ดูถุงอ้าวแม่งหายไปแล้ว
อ้าวแล้ว
ก็เลยเดินวนหา
อ้าวแล้วเจอไหม
เจอ
ไอ้เหี้ย
คือแบบว่าใส่ใจมากหายไม่ได้ ดอกไม้แบบว่าให้แบบว่า น่ารักน่ารักอันนี้แบบใสๆแบบว่าไม่อยากจะซื้อแบบเป็นดอกไม้จริงให้เพราะมันจะเหี่ยวเฉาแล้วต้องทิ้งอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากได้อะไรที่แบบเขาเก็บไว้กับตัวได้ตลอดเวลาแล้วนี่ชอบสีชมพูเห็นพี่ชอบแมวแต่ว่าถ้าซื้อแมวส้มมาให้มันจะปกติไปผมเลยมีความเป็นตัวเองเข้าไปด้วยก็เป็นแมวในโปเกมอนเพราะผมชอบโปเกมอนที่แบบว่าถ้าเกิดคิดถึงหรือว่าแบบ skinship ก็แบบหยิบจับอุ้มเนี้ยแทนผมได้เลย
หยิบจับอุ้ม
หยิบจับอุ้มคำมันแปลกๆ
หมายถึงว่าตัวหมายตัวมันเล็กอะไรเงี้ย อันนี้เห็นว่าพี่ชอบของหวาน ก็เลยซื้อเค้กมาให้ด้วย
เฮ้ยเรารู้ได้ไงเราบอกเหรอในรอบแรกอะรอบแรกรอบสองได้บอกไหมว่าชอบของหวาน
หนูบอกว่ากินได้หมดเลย
ได้หมดเลยก็เลยคิดว่าผู้หญิง
ไปจำนอกรอบมา
ไปไม่อันนี้คือเขากินได้หมดเลยไงก็เลย ซื้อนี่มาให้
กูก็งงอยู่มันบอกตอนไหนวะ
สิ่งสุดท้ายอันนี้แถมอันนี้แถมชอบคนใส่ใจใช่ไหมนี่ซื้อลอตเตอรี่มาให้ด้วย ซื้อลอตเตอรี่มาด้วยใส่ใจในทีนี้ใส่ใจวิเคราะห์เลขตีเลข
ตีเลขเหรอเลขอะไรเนี่ย
ผมซื้อ31มาตอนแรกจะซื้อ13ผมชอบ13แล้วมันเป็นวันเกิดผม31มันมีแบบเป็น2ใบเกินงบ 31มาแทน
อย่างนี้นี่มันแบบ
หมูหลุดเลยอ่ะ
ตอนแรกกูก็งงอยู่มันใส่ใจยังไงใส่ใจซื้อเลข เชื่อมโยงเหี้ยอะไรวะเอาแต่เป็นว่าเฮ้ยเน้นเรื่องดวงด้วยก็คือแบบเขาจะเลือกเราไหมไม่รู้ขอให้ดวงตัดสิน
การจีบพี่ฟ้าก็เหมือนการซื้อหวยเลยฮะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะถูกไหมอะไรเงี้ย
โอ้ย
อันเนี้ยค่อย make sense หน่อยแบบใส่ใจเรื่องการเลือกเลขอะไรวะ
กับอีกอันนึงจะเอามาให้แต่ว่าแบบว่าไม่ได้ซื้อมานั่นคือ skinship ครับ
น่ากลัว
ให้ได้ไง จับมืออะไรอย่างงี้ไงไม่ใช่ในเชิงนั้นหมายถึงว่าแบบ feel น่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้
โอเค
เชี่ยกูดูเหี้ยไปเลยอ่ะ
กูถามในฐานะผู้หญิงเลยมึงว่าไง
กูว่าไม่ไหว
อันนี้คือเขาซื้อมาหลากหลายกระจายความเสี่ยงเราชอบกินขนมเราชอบอะไรเนี่ยมีให้ทุกอย่างอาจจะกลายเป็นเศรษฐีก็ได้ใครไปรู้
ชอบอันนี้มากเลยอ่ะชอบแมว
อันนี้ชอบนี้มาดูหมวดเจลลี่ครับเอาอะไรมา
ก็จากที่คุยเมื่อกี้ fahfab บอกว่าอยากเป็นแมวให้ นี่ แล้วเป็นสีชมพูด้วย
อันนี้สายดุนะแต่ว่าอันเนี้ยมันแต่งตัวได้นะ
เอ้ยมันมีความ Y2K
บางคนเขาเอามาเป็นแบบเป็น choker คอไหนลองใส่ไหมลองใส่ไหมพี่เหรออ่ะเดี๋ยวจับผมให้นะเนี่ยจะได้ใส่ได้ มันรูดให้ชิดยังไง
กระชากเอา
อันนี้เราอยากเลยละอันนี้เราอยากเลย
โอ้ยน่ากลัวกูอีก
เฮ้ยแต่เท่นะดูให้กล้องดูเอ้ยน่ารักนี่คือเข้ากับชุดวันนี้เลย
แต่ว่าถ้าอันนี้ยังไม่พอเราสามารถแลกโลกันได้
เฮ้ย
fahfab อาจจะแบบล่ามเราไปเลยก็ได้ นี่ยอมติดให้นี่
ไอ้เหี้ยหมูแม่งออกอีกแล้ว
นี่มันมาด้วยกันเป็นเซตเดียวกัน
เอางี้เราถอดมาก่อนเดี๋ยวลองให้มันเป็นแมวดูลองให้มันแมวดูโอเคไหนเราลองใช้งานซิใช้ยังไงใช้ยังไงไหนลอง หมดแล้วหมดแล้ว
เราเป็นแมวแล้วใช่ไหมก็ต้องมีอาหาร
โอ้โห
นี่เอาไว้โซลาก็มีอีก
เอ้ยโอ้โหมีหลายซองด้วย
อ๋อคือเบิ้ลให้เหรอ ก็ไม่อิ่มเหรอ
ถ้าพูดคำจานะ
สุดท้ายของชิ้นสุดท้ายเมื่อกี้จากที่หลังกล้องไม่รู้ใครถามมาจากบางจากก็เลยนี่ซื้อบัตร BTS มาให้ เพื่อจะใช้เวลากลับด้วยกัน
โอ้โห
นะสองใบ
ใช่ซื้อ2ใบไปบางจากด้วย
คือกลับกับโดนเหรอ
ก็ต้องกลับด้วยสิครับเพราะว่าซื้อมา2ใบมีอันนึงสุดท้ายแล้วถ้าแบบว่าชอบ skinship ใช่ไหมนี่ขนมแมวเลีย
โอ้โห
สามารถเลย สามารถเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ว่าไงครับผมมาช่วยแล้ว
หมวดเจลลี่น่ากลัวเพื่อการแสดงนะหนูเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ แต่ดูอยากรู้ว่าพี่ชอบแบบนี้เหรอ
เปล่ามันตามเรื่องราว
มึงไม่ชอบเหรอ
ชอบครับ
โอเค
ขอทิชชู่หน่อย
แต่แม่งลงทุนนะ
ลงทุนนะ
และนี่คือของขวัญ2แบบอันนี้ของมอสเนี่ยเป็นของขวัญแบบแนวจริงจังนะแนวแบบเฮ้ยใช้ได้จริงน่ารักจริงกรุบกริบแต่ของพี่ภูคือเป็นแนวแบบว่าเฮ้ยขำขัน friendly สนุกสนานอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่ว่าจะเลือกอะไรนะครับเราต้องเลือกคนใดคนหนึ่งในนี้นะครับเป็นผู้ชนะที่จะมีโอกาสได้เป็นแฟน fahfab นั่นก็คือ จะเอางี้จะเอาน่ากลัวมากหรือน่ากลัวน้อย
ยากจังเลย
โอเคคนที่ fahfab เลือกก็คือ
ชื่อ fahfab ชื่อของกันเลยฮะผมฟุบฟับฮะ
โอ้โห
ผมมาชื่อคล้ายๆกันชื่อม่วงป่องชื่อม่วงป่อง
หนูเลือก น้องมอสค่ะ
เลือกมอส ไอ้มอสชนะ2 EP ติดนะครับ เฮ้ยทำไมเหตุผลคืออะไรครับ
เอ้ยไม่ของหมวดเยลลี่หนูก็ชอบแบบว่า
เหตุผลคืออะไร <laughs> เป็นชื่อหมวดเยลลี่ไปจริงๆแล้วอ่ะ
เอาหมวดเยลลี่มันก็โอเคแล้วเปล่า
ไม่คือเห็นแกคือเขาดูตลกใช่ไหมแต่เขาก็แบบดูใส่ใจอย่างเช่นของน้องมอสเนี่ยจะใส่ใจในเรื่องแบบความเป็นตัวของฟ้าเองอะไรอย่างนี้ <laughs> พี่ภูก็คือจะ feel แบบว่าการเดินทางพวกแมวพวกอะไรอย่างนี้ใช่
แล้วทำไมถึงเลือกมอสมากกว่า
อาหารแมวไม่ดีตรงไหนอะ
<laughs> ไม่เขาดูใส่ใจสิ่งแบบว่าที่หนูชอบคนใส่ใจแบบว่าหนูชอบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เรียกได้ว่าแบบไปขุดโซเชียลในส่วนอื่นมาหรือเปล่าถึงรู้ว่าชอบดอกไม้ชอบขนมเค้กหรือเป็นอันนี้น่ากลัวน้อยกว่า
<laughs> ด้วย
กูอาจจะเป็นอย่างนั้นกูอาจจะเป็นอย่างนั้น
ของพี่ภูดูซาดิสไปนิดนึง
<laughs> ไอพีนี้ทำให้รู้นะครับว่าการเป็นคนตลกเนี่ยจะทำให้แบบว่าเข้ารอบลึกในใจผู้หญิงแต่สุดท้ายเขาก็เลือกคนที่จริงใจอยู่ดีนะครับ คนที่ชนะ EP นี้ก็คือมอสนะครับ โอเควันนี้ขอบคุณน้อง fahfab มากเลยนะโอเคงั้นให้ฝากช่องทางติดตาม fahfab หน่อย
ช่องทางนะคะ TikTok ธัญชาค่ะ THUNCHAA ค่ะแล้วก็ IG _FFHTCN ค่ะ
ฝากไปฟังกันด้วยนะครับเย้ งั้นวันนี้ BAN GU ENG รายการจีบก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องบ้านกูเองด้วยนะครับสมัครสมาชิกได้นะครับ50 บาทเท่านั้นสามารถ donate Super Chat มาได้มี merchandise มากมายเหล่านี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ผมต้องกลับสอนอผมแล้วล่ะนายเรียกแล้วครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
เสียใจครับเพราะว่าผมอุตส่าห์เอาขนมแมวเลียทาแขนเลยเสียใจครับผม <laughs> ไอ้มึงเดี๋ยว
ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้
อ่ะร้องไห้ร้องไห้
เรา
ดีใจดีใจ
เอ๊ะ
เสียใจ
ทำไม
เสียใจมาก มากกว่านี้อีก ทุรนทุราย พี่นาวดูคลิป
มันเป็นแค่การแสดงเท่านั้นนะครับ ทุกอย่าง